สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดหนังไก่พุ้นน่ะเป็นแถวเลย เมื่อกี้นี่ พู้น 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 ลามไปพู้นอีกพุ้นเด้ เมื่อกี้นี่ลามไปพู้น บ่ถ่ายจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เคิ่งถุงละบ่ได้ถ่าย อ่ะ เก็บนี่ นึกว่าจะบ่มีอันนั้น นึกว่าจะเบิดจ้ะ ย่างไปย่างมามีอีกจ้ะพุ้นเนี่ย เปิดออกข้างเห็นเต็มเลย เห็ดหนังไก่น่ะ สงสัยปีนี้หลายเห็ดหนังไก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่เก็บมานี่ยังบ่เคยเห็นหลายปานนี้เนาะ
เฮาบ่ได้มาปลายเดือนนี้
มาทางนี้แน่
โอ้ว่ะ
หลายคัก พุ้นน่ะ ตีถุงดูพอมึงพุ้นน่ะ เออ
ตาหนึ่ง
กะตาละจ้ะ กะตาหนึ่งละ เฮาบ่ได้ถ่าย นึกว่าแม่นมันจะอันบ่หลาย เก็บไปเก็บมาดึงหญ้าออกหลายไปหน้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
ง่าไม้ทับ
เห็ดหนังไก่ผู้นี้ เพิ่นแซ่บเด้อจ้ะ ตอนเก็บเพิ่นจะเป็นกรอบกรอบ แต่เวลาไปถืกน้ำร้อน เพิ่นจะเหนียวดีจ้ะ เพิ่นจะกรอบดี กินแซ่บจ้ะ เอาไปอันทอดใส่ไข่ หรือว่าเอาไปหมกใส่ปลาเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าทอดใส่ไข่นี่แซ่บจ้ะ นี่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  หญ้าปกเต็มอยู่นี่แม่นหมดนี่ เออ พุ้นน่ะ มองบ่เห็น <laughs> พี่ลงไปลุ่มพุ้นแม่นนั่น หังเคลียร์หังเห็นจ้ะ หน้านี่สงสัยเป็นหน้าเห็ดหนังไก่ เพราะว่าทุกปีเดือน 11 เฮาบ่ได้มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮาบ่ได้มาเดือน 11 จักเทื่อ
เฮาเซามาแล้ว
ปีนี้เฮามาเดือน 11 มีแต่เห็ดหนังไก่จ้ะ เพราะว่าเดือน 11 ทุกปี กลางเดือน 10 ทุกปีเพิ่นจะหนาวแล้วเนาะ เฮาเลยบ่ได้มา เห็ดก็เบิด เฮาก็บ่ได้มาจ้ะ ปีนี้จั่งใดจั่งมาเห็ดหลายกะเดือกกะดอด มามื้อใดก็ได้มื้อนั้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดือน 11 ละ เห็ดยังหลายอยู่คือเก่า สงสัยปีนี้สิได้เก็บเบิดปีฮอดเดือน 12 พุ้นแล้วนี่ เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เห็ดบ่เบิดเฮาก็บ่หยุดมาจ้ะ เฮาก็สิมาของเฮาสิล่ะเรื่อยๆ เฮาก็สิมาทุกมื้อสิล่ะจ้ะ มาเบิ่งดู มื้อหนึ่ง เออ นะ มื้อหนึ่งเฮาก็สิไปป่าหนึ่ง มื้อหนึ่งเฮาก็สิไปป่าหนึ่งจั่งซี้ล่ะจ้ะ พุ้นไหนแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ สะออนจ้ะ นี่เด้พองเบิ่งเบิดแล้วบ่นี่ หญ้ากบอยู่นำหมู่นี่ นี่จ้ะ พุ้น คุณน่ะตั้งหลายดอกที่ไหนหั่นเหลืองๆนั่นล่ะจ้ะ เหลืองๆใต้ดอกก็จะเป็นอัน เข็มจ้ะ
โอ้นี่ดิ
น่ะว่าแล้วว่าเห็นบ่ น้ำว่าแม่นหมดก็บ่เบิดจักเทื่อจ้ะเห็นเด้ ที่หญ้าทั้งใดทั้งเห็นเนาะ
เป็นในยำน้ำเนี่ย
น้ำหญ้าทั้งหลายทั้งงาม มาเบิ่งใต้ดอกเด้อ นี่จ้ะ
ดอกใต้ดอกเป็นเข็ม
ใต้ดอกสิเป็นเข็มจังซี่ลางคนก็ฮ้องเป็นขี้แก้ค้างแต่เฮาฮ้องว่าเป็นเข็มจ้ะนี่ แหลมปิดแหลมปิดเต็มอยู่นี่จ้ะ
ดอกง่ายเขาก็ไปขูดออก
นี่ใหญ่งามจ้ะเฮาก็จะไปขูดออกจ้ะอันเข็มเพิ่นนี่เฮาก็จะไปขูดออก เฮาจะบ่กินจ้ะคัน ลางคนเพิ่นก็เอาแต่ว่าเฮาบ่เอาจ้ะ เฮาบ่มักเข็มมันเวลาไปเฮ็ดแล้วเข็มมันอยากอัน ฟูเต็มเนาะฟูเต็มแนวกิน
ที่แม่ใหม่
โอ้ข้ามไปฮอดพุ่นน่ะ โอ้ลามไปเบิดจ้ะ โอ้เพิ่นได้ออกเพิ่นก็ออกคักออกแน่ ออกลามเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วมันเป็นหญ้าหั้นนะเฮาหาเบิ่งยากเนาะ
หญ้าแล้วมันอยู่น้ำอันหนามมันยังก็
หญ้าล้มทับเมื่อกี้นี่เฮาเอาแต่อยู่ส่วนนี้ล่ะไปเนาะพ่อมึงเนาะ
เขาก็เห็น
ตั้งแต่โค้งมาพี่เบิดแม่นหมด พี่
มาเคลียร์เบิ่งน้ำหญ้าแล้วเต็มเบิด
เคลียร์ไปเคลียร์มาแล้วโค้งอ้อมเลย บางทีก็จะเหยียบอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าเฮาเหลียวบ่เห็น พุ่นน่ะ
ขากันยาว
มาโซน่ะพุ่นน่ะขางาม ดอกมันถือกล้องแน่มันจะใสมันก็จะสะท้อนแสง
ดอกเพิ่นจะเหลื่อม
เพราะว่าดอกเพิ่นเหลืองงามดีเพิ่นเลยสะท้อนแสง สีงามๆจ้ะ สีไข่นั่นแหละจ้ะ บ่ขาวเด้อจ้ะ สีบ่ขาวจ้ะขาวๆเหลืองๆออกสีไข่นั่นแหละจ้ะไข่ๆสีไข่เลย
เปลือกไข่นะ
สีเปลือกไข่สีอันนั้นแหละ
เหลืองนวลๆ
เหลืองนวลมีอีกบ่ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
อยู่ในน้ำหญ้าเขี่ย
ปิดกล้อง ปิดกล้องปุ๊บ
ตีนเขี่ยมา
ปีนเคลียร์มา ลามมาฮอดพี่อีกจ้ะยานี่ก็เก็บอยู่หันเดี๋ยวบ่เห็นนี่ดิมาออกอยู่นี่จ้ะ อ๋อ เวิงนี่
เพิ่นรีดีดี
เวิงนี่ได้หลายแท้หลายวันเนาะ โอ้เวิงนี่บ่แม่น30 40แล้ววันนี้นะ อ้อมนี่ยานี่ตั้งได้ตั้งหลายดอก หลายคัก
ดอกนี้แต่ดอกงามๆแต่ดอกงามๆอยู่
ดอกบ่แม่นน้อยเด้อ งามๆดอกบักใหญ่ ทุกปีเก็บดอกน้อยๆพอแปดแลดนี่เด้อ คุณน่ะ ดอกนี้ยังอันสาใจเลยปีนี้ สงสัยสิเป็นปีเห็ดหนังไก่ออก จะเป็นปีเห็ดหนังไก่
นี่ก็ดอกงามๆ เครื่องเป็น
เออ งามอือ งามอือ
ลงมาจะเหลือ
นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น เจออีกกลุ่มหนึ่งจ้ะ พุ้นน่ะ
เป็นแถวไปเลยพี่น้อง
เบิ่ง เป็นแถวไปพี้ ไปพี้ ยาวไปพุ้นจ้ะ โค้งไปพุ้นจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ้น ขาวๆ เขียวๆ ไปพุ้น โค้งอ้อมพุ้นจ้ะ พุ้น
ถ้าเพิ่นได้ออก
เพิ่นได้ออกโค้งอ้อมเลย อ่ะ เก็บ เก็บ
แตก ขึ้นนำหญ้ามันกรอบ มันแตก
มันกรอบเพราะว่าอยู่อันกองไว้ก่อน หญ้าคล่องอะนะ เกาะหญ้านะ ถ้าเห็นดอกหนึ่งละหาเลยจ้ะ
อันนี้เพิ่นก็ขึ้นเป็นหมู่เป็นแถว
คันเจอดอกหนึ่งออกเป็น 20 30 โลด ถ้าเจอดอกหนึ่งละหมู่เป็น 20 30 เอาโลดกะต่าหนึ่งเลย
ยก
มาจับหัวใส่ถุงมือกันนะ
เอายากแต่มันอยู่นำหญ้า
มัน
หญ้ามันแตก
ติดหญ้า ติดหญ้าแล้วแตกกรอบกรอบ แต่ว่าไปถืกน้ำเพิ่นกัน ถืกน้ำร้อนเพิ่นกันเหนียวดีดี เจอแต่ละกลุ่มมันสิเก็บม่วนจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บม่วนให้ เอาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นั่งเก็บเอาเก็บเอา ยานี่ก็เจอฝรั่ง เจอฝรั่งอยู่หั่น เพิ่นได้ดอกสองดอกแล้วเพิ่นก็บ่หา เพิ่นฟ้าวหนี เพิ่นย้านนั่นหมู่แย่ง เฮาหามาหามาเฮาละเห็นเด้ เห็นบ่ งามๆ จ้ะ เก็บกองไว้ใส่ถุง หลายอยู่ หมู่ใหญ่
อ้าว คือกองไว้ไกลมัน
กองไว้ล่ะ เราก็เก็บเอา
น่ะ เพิ่นสิแตกจังซี่นะ
ดอกใหญ่หลายก็แตก เพราะว่าหญ้าอันดึงไว้นะ หญ้าดึงหญ้าจ้องไว้ก็แตกกะพัง งามจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ใช้อีก
บ่ได้เข้าป่ามื้อหนึ่งกะอยู่บ่ได้จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ มื้อใดกะนอนบ่หลับ คิดฮอดเห็ดจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า นอน
ดอกใหญ่ๆ งาม
ๆ อยากมาแฮง มาบ่มีเห็ดก็เอา ก็ดีใจพอได้มาจ้ะ
ขอได้แต่มาย่าง
ขอได้แต่มาย่าง <laughs> โอ้ย ได้มาทุกมื้อทั้งดีใจ
ออกกำลังกาย
ย่างเล่นย่างออกกำลังกายไปจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อใดก็คือว่าเห็ดสิอันตั้งอยู่ตั้งอยู่นี่ล่ะ มื้อใดก็ได้นั่งนอนก็บ่หลับ มื้อใดสิได้ไป มื้ออื่นก็สิไปต่อจ้ะ มื้ออื่นก็สิไปอีกป่าหนึ่งจ้ะ ช่วงนี้เฮาออกป่าดูแน่ เพราะว่าคุณประกรณ์ลาวหยุดงานจ้ะ หยุด 3 เดือน ฮู้ทางเก็บเห็ดเลยปีนี้ สบายเลยจ้ะ งามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หลายคักหลายแน่ สะออน มันแตกกะยามันจะเอาไว้มันเป็นเชื้อ พวกที่แตกพวกที่หยังออก แตกจ้ะ หมดแล้วแม่นบ่มึงนี่
ตัดถุง
หมดแล้ว ไปเอาถุงมาใส่ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาถึงบ้านแล้ว เห็ดหนังไก่ของเรา ได้กะละมังใหญ่หนึ่งจ้า บ่แม่นน้อยเด้ ใหญ่ กำลังทำความสะอาดอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ ดอกใหญ่ๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยจ้า มื้อนี้อันรอบสองจ้านี่ รอบสามบ่รู้ว่าจะมีอีกบ่จ้า ถ้ารอบสามมีอีกก็จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ อันนี้เป็นรอบสองของเฮาเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ นี่รอบสองแล้วจ้ะ เห็นบ่ ไอ้ขนอิหยังก็เข็มเพิ่นน่ะ ถ้าเกิดบ่เอาออกเพิ่นก็สิเต็มดอกประมาณจังซี่ล่ะจ้ะนี่
รอบแรกดอกใหญ่กว่านี้
รอบแรกดอกใหญ่
โอ้ นี่ดอกน้อยกว่านี้ รอบสอง ดอกน้อยกว่านี้
อันนี้เด้ เฮามาฮอดบ้าน เฮาเฮ็ดความสะอาดแบบนี้ก็จะเกลี้ยงใสงามแบบนี้จ้ะ แล้วก็จะลวกเข้าตู้แข็งไว้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ได้หลายอยู่จ้า บ่แม่นน้อยอันนี้ แต่ว่าหังน้อยกว่ารอบแรกเนาะ รอบแรกหลายกว่านี้ อันนี้ก็หลาย <laughs> หลายเท่าคือกันจ้ะ ถ้ารอบสามมีก็สิได้ถ่ายอีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่รู้ว่าจะได้อีกบ่รอบสาม เดี๋ยวรอดูรอบสามกันนะจ๊ะ ว่าจะได้บ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ พองบี้ดูตัวนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฮักแฮงแพงกันจ้า วันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาสรุปไอ้เห็ดหนังไก่เนาะจ้า พาไปเก็บแล้วก็มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องดูเด้อจ้าเด้อ ได้กะละมังหนึ่งจ้า ได้หลายอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ